สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูฝรั่งพันธุ์หงซินปาล่าค่ะ หลังจากที่ ปลูกได้2 เดือนกว่าๆก็เป็นลูกค่ะ พอเป็นลูกแล้ว ตอนนี้ก็คิดว่าลูกเนี่ยแก่แล้ว ฝรั่งหงซินปาล่าเนี่ยเป็นฝรั่งไส้แดงพันธุ์ไต้หวัน เป็นรูปหยดน้ำค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกที่สองที่จะมาลองผ่าดู วันนั้นลองผ่าไปครั้งหนึ่งแล้วไส้ไม่แดง ค่ะ ลูกก็ยังไม่ค่อย โตเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าต้นเขาเล็กค่ะ พอปลูกได้2 เดือนก็เป็นลูกเลยค่ะ ตอนออกดอกก็ดกมากเลยนะคะ เด็ด ออกทิ้งไปค่ะ เอาเหลือกะไว้ว่าจะเหลือสองลูก แต่ผลปรากฏว่ามีสี่ลูก แต่ตอนนี้ลองผ่าไปแล้วลูกหนึ่ง <laughs> ลองกินไปแล้วลูกหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออีกนี่ลูกหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองผ่ากันนะคะ ว่าจะไส้แดงไหมคะ ลูกนี้ไส้แดงนะคะ ยังแข็งอยู่นะคะ แต่เขาไส้แดงแล้วค่ะ ยังไม่สุกนะคะ ยังไม่สุกนะคะ แต่ว่าไส้แดงแล้วลูกนี้ค่ะ ซื้อต้นพันธุ์มา พร้อมส่งราคา 450 บาทค่ะ ปลูกได้2 เดือนกว่าๆก็ออกดอกออกลูกค่ะ ลูกนี้ไส้แดงค่ะ ฝรั่งพันธุ์หงซินปาล่าค่ะ ยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ค่ะ แมว มาบังไว้เลยแมว สีนิน ก็รดน้ำวันละครั้ง บางวันก็สองครั้ง ฝรั่งพันธุ์หงซินปาล่าค่ะ พอปลูกได้2 เดือนกว่าๆก็เป็นลูกค่ะ ลองผ่าดูไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ ลูกนี้เดี๋ยวเอาไว้ให้แก่ๆก่อนค่ะ ลองผ่าลูกนั้นดู